สวัสดีค่ะ มุกดาค่ะ
และผมวูดครับ
วันนี้ในรายการสุขภาพดีไม่มีโรค เรามาคุยกันเรื่องที่อาจฟังดูเล็กน้อย แต่ถ้าปล่อยไว้อาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ของบ้านได้เลยค่ะ
ใช่ครับ เพราะเรื่องที่เราหยิบมาวันนี้คือ 5 ช่องโหว่ของบ้านที่เป็นทางเข้าของสัตว์และแมลง บางบ้านอาจสงสัยว่า เฮ้ย อยู่ในบ้านนะทำไมยังมีหนู มีจิ้งจก มีแมลงสาบ แต่จริง ๆ แล้วมันอาจมาจากช่องโหว่เล็ก ๆ ที่เราไม่เคยสังเกตนั่นแหละ
เริ่มจากจุดแรกเลยค่ะ คือช่องว่างระหว่างประตูและหน้าต่าง หลายบ้านมักคิดว่าแค่ปิดประตูแน่น แต่จริงๆ แล้วช่องว่างเล็กๆ ขอบประตูนี่แหละ เป็นทางผ่านยอดนิยมของแมลงค่ะ โดยเฉพาะบ้านที่ไม่มีแถบกันลม หรือแถบยางกันแมลง
ถ้าจะป้องกันก็ไม่ยากครับ ติด weather stripping หรือแถบกันช่องลมให้แน่นหนา แค่นี้ก็กันแมลงได้แล้ว แต่ต้องติดให้ครบทั้งกรอบไม่ใช่แค่ข้างล่างนะ
จุดที่ 2 คือ รูระบายอากาศ และช่องต่อท่อภายนอก ตรงนี้ หนู แมลงสาบ หรือแม้แต่สัตว์เลื้อยคลานบางชนิด มักจะใช้เป็นทางเข้าบ้าน เพราะเป็นจุดที่มีความชื้นสูงค่ะ
วิธีง่ายๆ คือใช้ตะแกรงลวดตาละเอียดปิดไว้ หรือใช้ซิลิโคนอุดขอบให้แน่นครับ อย่าลืมตรวจบ่อยๆ โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนที่ท่อพวกเนี้ยชื้นเป็นพิเศษ
ต่อมาคือ ท่อน้ำและท่อระบายน้ำทิ้ง โดยเฉพาะในห้องครัวกับห้องน้ำค่ะ รู้ไหมคะว่านี่คือทางหลักของพวกหนูและแมลงสาบเลยนะ
ใช่ครับ เพราะมีเศษอาหารคราบไขมันตกค้าง สัตว์พวกนี้ชอบมาก ทางป้องกันคือทำความสะอาดท่อด้วยน้ำร้อน หรือน้ำยาฆ่าเชื้อเป็นประจำ และที่สำคัญควรมีตะแกรงกันแมลง หรือฝาปิดท่อแน่น ๆ โดยเฉพาะตอนกลางคืน
จุดที่ 4 คือ รอยแตกร้าวตามผนังและพื้น บางคนอาจมองว่าแค่รอยร้าวเล็กๆ ไม่น่ามีอะไร แต่จริงๆ แล้วมันคือทางผ่านของแมลงตัวเล็กๆ ทั้งนั้นค่ะ
ใช่เลยครับ บ้านที่มีรอยแตกร้าวควรตรวจเช็คเป็นระยะ และอุดรอยแตกด้วยปูนหรือซิลิโคนให้แน่น เพราะแม้แต่รอยเล็กๆ แค่ไม่กี่มิลก็พอให้สัตว์เลื้อยคลานเล็กๆ เล็ดรอดได้
และจุดสุดท้าย คือ ช่องโหว่บริเวณหลังคา และฝ้าเพดาน โดยเฉพาะบ้านที่มีต้นไม้พาดหรืออยู่ใกล้พื้นที่รก สัตว์ใหญ่อย่างหนู งู หรือนกก็อาจเข้ามาทางนี้ได้
แนวทางป้องกันคือ ติดตั้งตะข่ายกันสัตว์ใต้หลังคา และตรวจเช็คสภาพหลังคาและฝ้าเพดานอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง จะช่วยลดโอกาสการบุกรุกของสัตว์พวกนี้ได้เยอะเลย
ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆ นะคะ แต่ช่องโหว่เล็กๆ เหล่านี้แหละ ที่กลายเป็นประตูใหญ่ให้สัตว์ร้ายเข้ามาได้
ใช่ครับ บ้านสะอาดปลอดภัยเริ่มได้จากการหมั่นสำรวจ อุดรอยรั่ว รักษาความสะอาดทั้งในและนอกบ้านให้ดี แค่นี้ก็ช่วยลดโอกาสเจอแขกที่ไม่ได้รับเชิญได้เยอะแล้ว
บ้านปลอดแมลงก็เท่ากับสุขภาพดีทั้งกายและใจค่ะ
อย่าลืมครับ ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ฝากกดติดตามรายการสุขภาพดีไม่มีโรค จะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพและสิ่งแวดล้อมรอบตัวในตอนต่อไป
ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ